อย่างนี้ก่อน
อย่างนี้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้
แล้วก็ อุ้ยผมจำแต่เนี่ยทำอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยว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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการพรายกระซิบกลอนไทยนะครับ เป็น Work from Home Edition ซึ่งคนที่อยู่ท้ายแถวของเรานะครับ ครูทอมคำไทยครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครูทอมสวัสดีครับ โดยที่คนในแถวนะครับ วันนี้นานาชาตินะครับ เรามีคนเกาหลีนะครับ คุณยูนจากช่อง RYUNTIME
สวัสดีครับ ผมยุนนะครับ
คุณแฮชนะครับจากช่อง HatchTag
สวัสดีครับผม HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆนะครับทุกคน
คุณแฮชก็เป็นคนอเมริกัน
ใช่ครับ เป็นคนอเมริกาครับอเมริกาอเมริกาบางนาครับนู่นครับอเมริกาครับอเมริกานะครับผม
และคนสุดท้ายนะครับเป็นหนุ่มญี่ปุ่นนะครับ ชื่อคุณเรียวตะจากช่อง RyotaMoisture
สวัสดีครับ RyotaMoisture ครับมอยเจอร์
เรียบร้อย เรียวตะเรียวตะซังคุณฉีดอะไรใส่หน้าเหรอ
น้ำแร่ครับน้ำแร่
โอ้ โอเค ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
บัตรมงคลผ้าไทย ทวารัตแวงเวียงเบียงเสียนสะบัดตกใต้ อุกคลุกพลุกเงยงัดข้อคดเสิกแฮ เบนบ่ายง่ายแงนให้ท่วงทอที่ถอย
โอเคนะครับคุณแฮชตั้งใจฟังนะครับคุณแฮช
ครับมาครับมาครับ
อุกคลุกพลุกเงยงัดคอหักสะบัดแฮ
อ่ะได้ครับได้ครับ
คุกตุกมักหักคอหักเตยเฮยแฮ
อุกอุกคลุก
อกคลุก
คลุก
อกคลุก
อ่ะอุกคลุก
อกคลุก
เงยงัด
เงยงัด
คอหัก
คอหัก
สะบัดแฮ
สะบัดแฮ รีบมารีบมาเร็ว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 
โอเคโอเค
โอเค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 พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
อุก อุกคลุก เลยนัด เอ้ยเคยแค่แค่ แค่อย่างนี้เลย
โอเคอุกคลุกอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
ที่สำคัญที่สำคัญก็คือคอหักแฮ
คอหักแฮโอเคโอเคแค่นี้โอเคแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้เลยครูทอมเราขอโทษ
โอเค ฟังดีๆนะคะ อุกคุกคอหักแฮ บิวจำไม่ได้อะค่ะแต่ว่ามันจะตืดตืดแล้วค่อยแฮเป็นอุกคุกคอหักตืดตืดแฮ
อุกคุก คอหัก
แฮ
จุดจุดเฮ
yes
อุกคุกคอหักจุดจุดเฮโอเคอ่าอ่าอ่า ฟังดีๆนะครับอุกคุก คอหัก จุดจุด เฮ
ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด
ไม่รู้เหมือนกัน
ตุ๊ดแทงเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตุ๊ดแทง
เฮ
อกคอหักตุ๊ดตุ๊ดแฮ โอเค ครับผมผมมีมั่นใจนะครับมีมั่นใจมากนะครับ
มั่นใจเลยนะครับโอเคดีดีครับดีครับ
อกอก ทุกแก ตูดตูดแห้ง อกอกตุ๊กแกตูดตูดแห้งครับ
อบตุ๊กแกตูดตูดแทง
ใช่ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแก
อบอบ
อบตุ๊กแก
อบเหมือนเหมือนกบใช่ไหมครับกบร้องอบ
น่าจะน่าจะใช่น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ครับตุ๊กแกแล้วก็ตูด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  แห้งแห้ง
ตูดตูดแห้งแห้งเอ๊ะอันนี้กรไทยเหรอครับเนี่ยทำไมดูไม่ไพเราะเลยตุ๊กแกตูดตูดแห้งแห้งนะครับ
เดี๋ยว มันแลดูน่าจะยากมากเมื่อกี้เห็นหัวเราะอะไรกันก็ไม่รู้แล้วคือผมไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
ไม่ยากครับไม่ยากเลยผมเอามาแบบเป๊ะๆเลยนะครูทอม
โอ้ยผมคาดหวังมากพี่เติ๊ด
อบตุ๊กแกตูดตูด แห้ง
เดี๋ยวมันกลอนอะไรวะ
ทอมมันยังไม่เห็นคล้องจองเลย
คือผมกำลังวิเคราะห์ถึงกลอนที่มันมีเสียงสระอดสระแอ
ครูทอมครูทอมถ้าเกิดรู้สึกสิ้นหวังเอาคำใบ้ได้นะ
อ่ะผมขอขอขอข้อมูลเพิ่ม
งั้นผมให้คุณยุนพูดให้คุณทอมฟังไหมถือว่าเป็นการใบ้
อ่ะได้
โอเคโอเคผมพูดนะครับ
อืมอืมอืม
อกกบ โคหักตุ๊ดตุ๊ด เฮ
ไม่ได้ช่วยเลยถ้าเป็นกลอนที่ลงท้ายด้วยสระแอแล้วก็มีอบอบอดอดเนี่ยผมนึกถึง วรรคหนึ่งจากงานของสุนทรภู่อาจจะท่องว่า
อันคดอื่นหมื่นคดกำหนดแน่เว้นเสียแต่ใจมนุษย์สุดกำหนด
อ่ะผมตอบอันนี้แหละอ่ะนิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่อ่ะ
ผิดค่ะ
เฮ้ย ลองต้นทางมาอ่ะ
มันจะเป็นวรรคสุดท้ายอ่ะใกล้ๆวรรคสุดท้ายเลยอ่ะปุกคลุกคลุกเงยงัด
จากเรื่องลิลิตะเลงพ่าย
ใช่ค่ะ
เก่ง
ผิดนะครับผิด
แต่ผิดค่ะ
นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตราง
โอ้
นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตรา
อ่ะลองก่อน
นางนวลจับนางนวลนอน
เหมือนพี่แนบ
เหมือนพี่
พี่แนบ
พี่
แนบเออแนบก็งีบนี่แหละเออ
ใช่พี่แนบนวลสมร นวลสมร
เหมือน
ใช่นวลสมรแล้วก็นี่ keyword นะน่าจะ keyword แหละจินตรา
จินตรัง
ใช่นั่นแหละ
ไม่
ระวังลืมอ่ะเดี๋ยวลืมอ่ะ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมก็ลืม
อันนี้มีท่าเต้นด้วยเหรอคะ
มีครับมี
คือเราอ่ะเราเตรียมทุกอย่างให้แล้วเรียบร้อยมันต้องได้
รอบนี้คือต้องได้นะครับมาครับก็คือ
โอเคครับ
อ่า นางนวลจับนอนเหมือนพี่แนบยาเจียคือที่หลังเราลืมแต่อย่าลืมเลยครับมันจะมีพ้องอะแบบจิตยานี่ก็ก็ใส่เลยอ่ะก็มาอีกครั้งหนึ่งเนาะมาครับ
โอเคครับ ยังจำอะไรไม่ได้เลย
ไหว้ไหว้
มามาไว้ก่อนไว้ก่อนตรงเนี้ยางเนียนจับนอน
โอเคน แ
แนบพี่พี่แนบแนบแล้วก็
แนบพี่พี่แนบ
อ่ะมันจะมีอีกสามทออีกสามคำที่เราเริ่มอ่ะเราได้ยินมามันเป็น keyword
นักร้องต่องอยอ่ะ
จินตลาเกี่ยวอะไรอ่ะอ๋ออาจจะเป็นท่อนสุดท้ายหรือเปล่า
เออใช่ท่อนสุดท้ายแต่ว่าเราเริ่ม
โอเคเดี๋ยวคุณยูนคะคุณยูนทำท่านะคะทำอย่างนี้ก่อน
ต้องทำด้วยเหรอครับ
ทำค่ะเขาส่งมาแบบนี้เดี๋ยวจะทำไม่ได้นางเนียงจับนอน ทำอย่างนี้เลยค่ะทำท่านอนนอนนางเนียงจับนอนเอ่ออะไรอะจำไม่ได้แล้วว่า จำไม่ได้จินตลาแค่นี้พอ
แค่นี้เหรอครับ
ได้แล้วนะครับ come on
ต้องตามผมนะตามผม
อย่างนี้ก่อน
อันนี้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้
แล้วก็ อุ้ยผมจำแต่เนี่ยทำอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยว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  จำเนียง ขอโทษนะครับ จำเนียง จำเนียงจำนอน
จำเนียงจำนอนแล้วก็เออ
โอ้ ใจดีรักกันนะครับผมจะไม่ได้ใจดี
ใจดี จำเนียงจำนอนใจดี
ใช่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  ขอโทษขอโทษนะครับขอโทษนะ
น่าจะง่ายนะครับ
น่าจะง่ายเรียวตะรู้เรื่องไหมเรียวตะฟังฟังรู้เรื่องไหม
เข้าใจได้นะครับ อืม
โอเคโอเคนี่ผมก็สบายใจผมก็สบายใจ
อันนี้ก็ต้องทำแบบนี้นะครับต้องทำแบบนี้ต้องต้องอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับแบบนี้ครับ ใช่ครับต้องทำแบบนี้ก่อน
อ๋อโอเค
ใช่ครับต้องทำแบบนี้ก่อนแล้วก็จำนวนจำนอง
จำนวนจำนอง
ใช่ใจดี
จำนวนจำนองใจดี
ใจดี
ใจดีโอเคเฮ้ยไม่ยากเลยดูครูทอมก็ทำตามแล้วนะ
คิดว่าครูทอมก็เข้าใจได้แน่นอนอ่ะ
โอเคครูทอม มาเป็นภาษาอยู่นะมันมีท่าครับเดลต้าซังเขาส่งมา มันต้องเริ่มจากอย่างนี้ ไม่อย่างนี้ครับครูทอมทำไม่ถูก
ต้องต้องแบบนี้อ่ะ
อ่าใช่มันจะมาอย่างนี้ครับ
ไหว้เหรอต้องมีการไหว้เหรอ
เสร็จแล้วก็ทำนี้ครับจำนวนจำนองใจดี จำนวนจำนองใจดี
กลอนอะไรวะจำนวนจำนองผมว่ามันไม่น่าจะเป็นคำว่าจำนวนจำนองแต่มันอาจจะเป็นเสียงจอจานนอนหนูจอจานนอนหนูผมนึกถึงบทกลอนหนึ่งคือเป็นตอนที่อีเหนาเดินเข้าป่านะเจอนกเจออะไรต่างๆใช่ไหมแล้วก็พูดถึงเมียตัวเอง นางนวลจับนางนวลนอนเหมือนพี่แนบนวลสมรจินตราแล้วก็ท่าไหว้เนี่ยมันคือการนอนใช่ไหม
ถูกค่ะ
เฮ้ยครูทอมโคตรเก่งเลยว่ะ
เก่งมาก
โอ้ยเก่งมากเลย
ได้เฉย
สุดยอด
พฤษภพกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมาย ในกายมี
ลืมแล้วเนี่ย พลิกศพ ไอ้ยา
พลิกศพไอ้ยา
ไม่ใช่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 
โอเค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 
พลิกศพพกาสอนอีกุญชรมันปลดปลง
พลิกศพ
พลิกศพพลิกศพ
พลิกศพอ๋อมาครับ
อีกุญชร อีกุญชรมันปลดปลง
อีกุญชรมันปลดปลง
เออนั่นแหละครับผม
โหยากมากโอ้โห มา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 พลิกศพปากกาซอนอีคุณชรปลกปลง นะฮะแน่นอนคือชัวร์เลยครับชัวร์
โอเคก่อนนี้เคยได้ยินเด็กๆต้องเคยเรียนนะคะโอเคคุณยุนค่ะตั้งใจฟังนะคะพฤษภพกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง
อ๋อ ผมแก่แล้วผมจำไม่เคยได้
งั้นเอาเอาท่อนแรกท่อนแรกท่อนเดียวค่ะรู้พฤษภพกาสรแค่นี้เลยค่ะ
พฤษภพกาสรโอเค ผมพูดนะครับผมรีบพูดนะครับจะได้จะลืมอ๋อ ศพพักคาศพ
จบ จบปากกาโส
โอ้โห สมองผมอ่ะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เอ่อผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าพูดไปก่อนนะจำปากกาศพ
จำปากกาศพ
อีกปลดปลง
อีก ปลดปลงอีกปลดปลง
รอบนี้เรียวตาฟังออกไหมครับ
ตอนนี้ผมมั่นใจนะครับ
ผมมั่นใจเหรอครับโอเคโอเค
มั่นใจนะครับการนี้มั่นใจนะครับปากกาโสดปากกาโสด
มันแปลว่าอะไรเรียวตาไหนบอกมั่นใจไง
คิดว่าปากกานั้นน่าจะพยายามหาแฟนหรือเปล่า
ปากกาโสด
ปากกาโสดปากกาโสด
ปากกาโสด
ปากกาโสดเขาเป็นโสดนะครับ
ปากกาโสด
เอกปลดปล่อย
ปากกามันโสดแล้วเอกไปปลดปล่อย
เลิกเลิกกับเขาแล้วใช่ครับ ก็เลยก็เลยโสด
มาครับมาครับมา
ไปดีนะครับมันมีเรื่องราวนะครับปากกาโสดแล้วก็เอกนะครับเอกชื่อคนนะฮะเอกปลดปล่อยปากกาโสดเอกปลดปล่อยเลย
ปากกาโสด เอกปลดปล่อย
ปกสอปปปปปลดปล่อยว่าน่าจะต้องต้องควบกล้ำด้วย
ปล่อย ปลดปลงหลีกเปลี่ยนแปลง อ่ะผมขอลองแบบไม่ใบ้ผมว่าน่าน่าจะมาถูกทาง ผมนึกถึงบทร้อยกรองจากวรรณคดีเรื่องหนึ่งนะครับที่พูดถึงควายเนี่ยมันมีเขาช้างเนี่ยมันมีงาพอช้างกับควายตายไปแล้วเนี่ยเขากับงาเนี่ยยังมีอยู่เป็นคุณค่าไงแต่ว่าคนเนี่ยต้องทำความดีความดีถึงจะอยู่กับโลกนี้ตราบนานเท่านานท่อนที่บอกว่าปากกาโสดเอกปลดปล่อยน่าจะมาจาก
พฤษภากาสรอีกกุญชรอันปลดปลง
กฤษณาสอนน้องคำฉันครับ
เฮ้ยเลิศ ครูทอมโกงก็เปล่าครับเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาอะไรไปโกง
ยากมากเอาอย่างนี้เราต้องทำให้ยากกว่าเดิมแล้วเพราะครูทอมเก่งมากเลยนะ
ไม่เมาเหล้า แล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดชะไหน ถึงเมาเหล้า เช้าสายก็หายไป
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายมาก
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก
มาครับอันนี้อันนี้ก็ต้องใช้ inner เนาะ inner ครับ inner ก็ต้องมาครับไม่เมาเหล้าแล้ว แต่เรายังเมารัก
เออนั่นแหละ
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
Yeah very
ได้เลยครับ
โอเค
โอเคฟังดีๆนะครับแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตด้วยเนาะ
โอเคค่ะ
ครับ
อุ้ยตื่นเต้น
มาครับสามสองหนึ่งนะครับผมไม่เมาเหล้า แล้วนะ
ไม่เมาเหล้าแล้วนะ
ไม่เมา ไม่เมาเรา แล้วแต่เรายังเมารัก
อ่า
เอออย่างนี้เออเอออันนี้ถูกต้องแล้ว
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะคุณยูน
ครับ
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวง่ายง่ายกว่าเมื่อกี้ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังไม่รัก
ยังเมารัก
ยังเมารัก
อืม
มา
อันอันนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้นะครับไม่เมาเหล้า
โอ้ไม่เมาเหล้าอืม
แล้วแต่เรา
ยังเรามากอ่ะ
เอ๊ะ ยังยังเอายังยังเอามาก
ยังยังเมามากยังเมามากยัง
ยังเมามากยังเมามากใช่ยังเมามากยังเมามาก
ชอบ
ยังเมามากใช่
ชอบ
ง่ายง่ายที่สุดในวันนี้นะครับคิดว่าน่าจะง่ายที่สุดครับ
คุณมั่นใจอีกแล้วเหรอ
อันนี้ความจริง อันนี้ความจริงง่ายง่ายสุดง่ายสุด
ง่ายที่สุดง่ายที่สุดโอเคครับ
ยังไม่เมา ยังไม่เมายังยังไม่เมาแล้วแต่เราแล้วแต่เรายังไม่เมา อ่าน่าจะอ่าใช่ใช่น่าน่าจะเราน่าจะเรา
ยังไม่เมาแล้วแต่เรา
แล้วแต่เรายัง ยังยังอยากเอามากอ่ะยังเอามาก
ยังอยากเอามาก
ยังเอามาก
อยากจะ moisture เลย
<laughs>
คุณทอมครับ
หัวเราะอะไรกันอีกแล้วหัวเราะอะไรกันอีกแล้ว
บทกลอนนี้น่าสนใจมากครับยังไม่เมา แล้วแต่เรา ยังอยากเอามาก
เดี๋ยวอันอันอันนี้คือกลอนหรือว่าเป็นการแสดงความรู้สึกในใจครับพี่เติ๊ดอยากเอามากเนี่ย
น่าจะเป็นความรู้สึกแสดงในใจของ RyotaMoisture ครับ
พี่เติ๊ดถ้าบอกว่าคำว่าอยากเอามากออกมาจากปากเรียวตะเนี่ยเพราะว่าเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นความจริงในใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยากให้ผมแฉเรื่องเรียวตะเนี่ย
ช่างพรายกระซิบช่างมันแล้วพูดเรื่องนี้ดีกว่า
โอ้
โอเคชัดเจนผมว่าบทนี้เนี่ยทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากมีคำว่าเมาเอาอะไรเงี้ยไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารักหลุดจะหักห้ามจิตคิดชะไหน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนนิราศภูเขาทองครับผม สุดยอดทุกคนทำได้ดีมากทุกคนทำได้ดีมาก
เห็นรุ่ม รุ่มสวงเศร้า รุ่มรุ่มเรา คือไฟฟอนเจ็บไกล ในอาวรณ์ ร้อนรุ่มรุ่ม กลุ่มกลางสวง
โอเคนี่ก็ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเลย
เห็นรุ่มรุ่มสวงเศร้า รุ่มรุ่ม
รอเรือเยอะ
ไหนบอกว่ามันง่ายโอ้โหนี่มัน
ง่าย
ง่ายนะมันง่ายมันง่าย
งง
งงง รูปเศร้า รุ่มรุ่ม
ฮะรุ่ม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 
รุ่ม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 โอเคของสุดท้ายก็คือรุ่มรุ่มใช่ป่ะ
รุ่ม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 
รุ่มรุ่มอ่าขับรถได้
เอาเสียงแหลมด้วยนะฮะส่งไปแบบเสียงแหลมด้วย
มาครับก็
ผู้หญิง
อันนี้นะบอกก่อนว่ามันต้องเสียงเสียงผู้หญิงนะ
High note
high note เลยค่ะ high note เลยครับรอเรือเยอะมากเลยครับเห็นสาวรูปรวมสาวรื่มรื่ม
เห็นสาวรุ่มรุ่ม โอเค
สาว
สาว
รื่ม
รื่มรื่มโอเค ดีป่ะ
ครับมาเร็วครับ
คุณยูคานี้ต้องเสียง high note นะคะเป็นแบบเสียงแหลม
โอเคโอเค
น่าจะฟังครับ เห็นสาวรุ่มรุ่ม สาวรื่มรื่ม ไลท์ไลท์ดีว่าดีว่าดีว่า
เอาเอาใหม่ครับเอาใหม่นะครับ
เห็นสาวรุ่มรุ่มสาวรื่มรื่ม
เห็นสาวลุ่มลุ่ม สาวลืมลืม อันนี้อันนี้ถูกเหรอครับอันนี้ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
ชอบชอบมีท่าด้วย
สาว
โอเคโอ้ยปวดหัวเลยอ่ะโอเคโอเค อันนี้ต้อง ใช้พลังแล้วก็เสียงสูงด้วยนะครับเห็นเสาลุ่มลุ่ม เห็นเสาลุ่มลุ่มเสาลื่นลื่น
เห็นเสา ลุ่มลุ่ม สาวลื่นลื่นโอเคได้แล้วพี่เต็ดครับพี่เต็ดครับ
เอาเลยครับ
มั่นใจนะครับครั้งนี้ครั้งนี้มั่นใจที่สุด
มันจะเอาโอเคครับโอเคครับ
แค่สาวลืมลืม สาวลื่นลื่น สาวลื่นลื่น ลื่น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 
เฮ็ดสาวลื่นลื่นเลยเหรอ
สาว ลืม ลืมลืมลืม
ทำไมมันมันติดเลทตลอดเลยวะสาวลื่นลื่นนะ
ไม่รู้ว่าลืมอะไรลืมลืมลืม คิดว่า
เฮ็ดสาวลืมลืมแล้วก็สาวลื่นลื่นคุณทอมตอบได้ชัวร์เลยอันนี้
ท่าเยอะอีกแล้วอ่ะ
เข้าท่าเยอะคนเดียว เฮ็ดสาวลืมลืมสาวลื่นลื่นสาวลื่นลื่นไปเลยคุณทอม
สาวลื่นลื่นเหรอ
เฮ็ดสาว
ลืม
ลืมลืม
ภาษาอีสานด้วย
เฮ็ดสาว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 เศร้าสาวเศร้าเศร้าเหรอแล้วลืมลืมอ่ะลืมลืมคือภาพภาพในหัวนี่มาเลยนะพอเฮ็ดสาวปั๊บแล้วมันลื่นๆอ่ะ
ลื่นลื่นลื่น
เนี่ยตั้งแต่ข้อยาวมากแล้วนะเร็ว
วนเวียนอยู่กับเรื่อง moisture เนี่ยคุณทอมเอาตัวช่วยไหมล่ะ
ตัวช่วยคืออะไรครับพี่เติ๊ด
คือคุณยูนครับตัวช่วยของเรา
ขอตัวช่วยผมขอตัวช่วยหน่อยผมขอช่วยอ่ะ
ต้องเสียงสูงด้วย
เสียงสูงเช่นยังไงครับ
เห็นเศร้าลุ่มลุ่มเศร้าลื่นลื่น
เสาลื่น
เห็นเศร้า
เลี้ยวตาอ๋อแล้วเลี้ยวตาอ๋อแล้ว เดี๋ยวนะเห็นเศร้าลื่นเห็นรุมรุมสวงเศร้ารุมรุมแล้วคือไฟฟอนกาบเหชมเครื่องข้าวหวานครับ
ผิดแค่ข้อเดียว
The best เลยครับ
ผมไม่รู้ว่าพวกเราใช้ได้หรือว่าครูทอมเก่งไม่แน่ใจนะครับ
ทุกคนอันนี้เราร่วมมือกัน
ก็บทสรุปก็คือเราทำค่อนข้างดีนะเราใช้ได้นะเดี๋ยวผมจะให้แต่ละคนฝากช่องนะครับเริ่มจากแฮชครับ
อ่าได้เลยครับทุกคนอ่าแฮชแท็กนะครับมาจากช่องแฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆนะครับผมเจอกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อันนี้เป็นท่าเหรอ
อ่าใช่ครับนี่แหละ
แฮชแท็ก
แฮชแท็กแฮชแท็ก
แฮชแท็ก
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ช่องชื่อยุนไทม์นะครับผมสไตล์ประมาณโอป้าโอป้าอยู่ที่บ้านนอกนะครับ
ครับโอเคเรียวตะครับเรียวตะซัง
ทุกทุกช่องชื่อ RyotaMoisture นะครับมี YouTube ไอ จี Facebook Twitter ทุกอย่างมีนะครับชื่อ RyotaMoisture นะครับอย่ายุดหมอยนะครับต้อง Moisture นะครับ มอยชามอยชา
ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่า moisture มาจากอะไรนะครับ
โอเค
ใช่ครับ moisture
คุณทอมครับ
ของผมนะครับฝากช่องจักริดทอมทอมนะครับ J A W K R I T แล้วก็ทอมทอมนะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube นะครับ Clubhouse ด้วยจักริดทอมทอมทุกที่เลยครับผม
สำหรับวันนี้นะครับเทพลีลากับพรายกระซิบกลอนไทยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลาเทพลีลา